สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ คลิปนี้พามาชมรถไถฟอร์ด 4630 ครับ โอ้ โอ้ ไถปูทางครับ โอ้ ไถเข้าดีจังเลย โอ้ ขับโดยบักเอ็กดัมซิ่งครับ โซ่มันจะโยกไปหน่อยนะ ปูทางเตรียมวิ่งดินครับ โอ้ ดินเหนียวจัดครับ โอ้ แจ๋วเลย ฝั่งโน้นก็จานไทยครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำมันก่อน สุดจัดประหลัดบอก เอา ไถขึ้นอีกครับ ให้เป็นหลังเต่าไปเลย และแจ๋ว โอ้ สุดยอด ว้า หลงใหลเลยครับ ฟอร์ดนี่ เสียงนิ่มครับ ฟอร์ดตู้แอร์ครับ แต่ว่าไม่มีแอร์ครับ <laughs> จริงๆ แล้วถ้าอยู่เมืองนอกอ่ะเขาไม่ได้ใส่ตู้แอร์หรอก เขาเป็นฮีตเตอร์นะครับ เป็นระบบความร้อนนะครับ ฮีตเตอร์หรืออะไรหรอ ผมไม่แน่ใจนะ เขาเรียกว่าอะไร ที่มันทำให้เป็นระบบความร้อนอ่ะ นี่เขาเรียกว่าไถเป็นหลังเต่าครับ ไถเพื่อยกระดับดินขึ้นนะครับ ให้มันเป็นทางให้มันสูง เราต้องตั้งผานให้ข้างหลังนะครับ ให้ข้างหลังเข้าอย่างเดียวครับ ข้างหน้าไม่ต้องเข้า คือให้ข้างหลังเข้าเยอะกว่า มันจะได้ไถยกเป็นหลังเต่าขึ้นได้ครับ นี่ เฮ้ย เดี๋ยว ปิดฝากระโปรงไม่แน่นเลยเปล่า เอา แน่นแล้ว อันนี้แหละพอแล้ว ลูบตรงนั้นหน่อย ต้องร่มเอาไว้ เอาไว้ของอ่ะ ร่มๆ อ่ะ เบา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  ต้องรู้จักหยอดหน่อยครับ เออ ลูบตรงนั้นแหละ โอ้โห เสียง นิ่มจัดครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูลูกพี่ไทยเติมน้ำมันแมคโครก่อน รถดำยังไม่เห็นมาเลยครับ ไว้เติมรถไถบ้างแน่เลยลูกพี่ ไว้เติมรถไถด้วย บอกเอ๊ะ มาเติมรถไถเลย ปั่นเติมรถไถเลย เออ เอ๊ะ เติมน้ำมัน เติมมารถไถก่อน อย่าให้มันขาดครับ ต้องมีไว้ตลอด ปั่นเรื่อยๆ ลูกพี่ ไม่ต้องรีบ หมดแล้วบ่ หมดแล้ว ไม่ มองเห็นไหมเอก เบาเบาเบา ฮะ เกือบเต็ม หมดพอดีบ่พี่ไทย โอ้ หมดพอดี เฮ้ย นี่หยังวะ อะไรแวบๆ ฟองน้ำอะไรมาจากไหน ฟองน้ำมาจากไหนนี่ หลุดมาจากไหน ฟองน้ำอะไร
บางอามเขาเสียบถ่านไว้
ฮะ
บางอามมันเสียบถ่านไว้
อ๋อ เสียบหางไว้ ไหนล่ะรถดำ รูปตรงหญ้าตัวนี้นะ เอาไว้ให้รถมันจอดเนี่ย เอาไว้มันกลับตอนนั้นอะ เผื่อรถมันกลับได้ เฮ้ยรังนกดิ นกอะไรนี่มีไข่ด้วย นี่มีไข่ด้วยครับฟองหนึ่งครับ อุ้ย ห้างนกไหม ลูบไปนี่นะ เอ็กลูบไปนี่นะ
ไม่ได้ดิ ต้องแรงข้องเลยนะไม่
ฮะ เนี่ย
แข็ง
ลูบไปนู่นแหละ พอจะขุดนู่นไปเทของแกทางนู่นด้วย เนี่ยลูบอันนี้ออกลูบออกข้างก็ได้หญ้าน่ะ ให้มันเห็นดินน่ะ ถึงต้นปาล์มนู่นแหละ กลับข้างในตรงนู่นแหละ
ต้นปาล์มต้นนี้
เนี่ยต้นปาล์มต้นเนี้ย
แล้วเข้าไปนู่น
เราจะวิ่งเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยวให้เด็กเอ็กดันหญ้าออกหน่อยครับ พูดเดี๋ยวเข้าไปทีข้างใน ของ เจ้าของสวนปาล์มนี่ครับ โอ้ ดันได้บ่นอนี่ เอ้ยระวังตกสระนะเว้ย โอ้ ดันยากมันก็ดันยากหน่อยแล้ว เอ็ก ไถเลยได้ปะวะ ไถเลยอ่ะ ไถออกไปนี่ออกมานี่เลย
ไถแบบไม่ต้องให้มันเข้าลึกอ่ะ
เออ
แล้วค่อย
ไถออกอย่างงี้ออกอย่างงี้ แล้วค่อยลูบดู หญ้ามันหนาโบดมันดันยาก มาดูว่าหางจะเข้าหรือเปล่า โอ้โห นี่ขนาดหางนะครับเอ้ยขนาดผานนะครับ ยังเอาแทบไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้เคยบ่เข้าลึกบ่เอก เปียกไหมนี่ฝั่งนี้นี่ เฮ้ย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  ระวังระวัง ฮึบ มาแล้วทอทงมาแล้วครับ ถอยไปร่มนั่นแหละ จัดสถานที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลงตรงนั้นเลย ให้ไปเอาเครื่องครัวมาครับ อยู่ที่หน้างานงานคิวนั่นแหละ กับเราน้อย โอ้ยลูกพี่อย่าขึ้นมาเร่งเครื่องเนี่ย เอกมันเตลิดไปแล้วเอก โอ้ยวิ่งได้ไหมนี่แถวเนี้ย อู้ ไทยไม่เข้าเลยตรงเนี้ย อู้หญ้ายังหนาเลยครับ ตะเลิดบักเอกตะเลิด <laughs> อุ้ยที่แถวนี้ถ้าปรับดีๆผมว่าแจ๋วเลยอะดูอะ เนี่ยเจ้าของเขามาขุดเป็นร่องเป็นร่องเยอะเลยนะ แต่ว่าไม่มีใครมาดูแลครับ เนี่ยถ้ามาดูแลหน่อยเนี่ยแจ๋วเลยอะ ทำเป็นโคกหนองนาก็ได้สวยเลยครับ แล้วตอนนี้ทางข้ามมันก็ดีแล้ว เป็นทางข้ามมันดีเขาจะใส่หินคลุกด้วยบนคันคลองอะคันห้วย แล้วก็ทำถนนเข้ามาเลยนี่โคกหนองนายังสวยเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ จะขุดตรงนี้แหละ เข้าไปตรงมุมนี้แหละ ทำทางไว้เลย มุมเนี่ย ต้องเข้าไปข้างใน ตรงไปตรงเนี้ย มาเดินลงมาดู โอ้ ตรงนี้มันเป็นอะไรนี่ มันขึ้นหนาแถววะ ฮะ
เป็นทราย
นี่ อู้หญ้าอย่างหนาเลยตรงเนี้ย
มันจะมาได้ไม่จะ
ฮะ
ยากเลย
ได้อยู่มั้ง
ตรงนี้มันเป็น
เหมือนหนูจะเยอะเลย นี่ไง วิ่งไปตรงนี้แหละ ทะลุไปนี่ ตรงนี้จะวิ่งได้ไหมนี่ ไม่น่าได้ปะเปียก
เอาดินให้มาปู
นี่ ทะลุไปตรงนี้ไปนู่น นี่
ไปเลย
ทางนี้เป็นทางเลยนี่มาดู นี่มาตรงนี้แหละ ไปนี้ นี่ ทะลุไปตรงนี้แหละ ทะลุไปเทตรงนานั่นแหละ
ลงนานเลยเหรอ ต้องทำมัน
ต้องดันตรงนี้ออกก่อนนี่ ยิงไม้ ตรงนี้มันแข็งอยู่วิ่งได้อยู่นี่ มีตรงนั้นแหละไม่ได้ ตรงมุมนิดหน่อย
ถ้าไม่ติดต้นป่ามันมีถนนไม้อยู่เนาะ ติดต้นป่า
นี่ดันตรงนี้ออกเลย